สมัครบัตรเครดิตนะครับ แถมกระเป๋านะครับ วันนี้มี สอง ตัวนะครับ battle กันระหว่าง First Choice นะครับกับ UOB นะครับ ผมจะเลือกสมัครบัตรใบนี้ครับ เรื่อง battle วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา battle บัตรเครดิตกรุงศรี First Choice นะครับกับ UOB Lazada นะครับ ผมเลือกใบที่ผมชอบ ซึ่งลูกค้าใหม่ที่สมัครนะครับ วันนี้นะครับจะได้กระเป๋าล้อลากอ่าทีนี้เราจะมาวัดกันว่าถ้าต้องเลือกหนึ่งใบนะครับ เอากระเป๋าล้อลากของ First Choice หรือ UOB ดีนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของ แอดมิน B เท่านั้นนะจ๊ะ มาเรามาดูข้อมูลของ First Choice ก่อนนะครับ สมัครได้ถึงเมื่อไหร่ล่ะ First Choice เนี่ยถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ นี่เลย ข้อมูลเพื่อนๆเปิดเว็บดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ทั้ง สอง อันเลยนะครับ นี่เลย เดี๋ยวผมต้องเปิดตารางให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่เลยนะครับ ตารางนะครับ กระเป๋าอยู่ไหนครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่กระเป๋าอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ใบนี้นะครับ มูลค่า สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งวิธีการของเขาเนี่ยก็คือยอดนะครับ ยอดใช้จ่ายนะครับ ยอดใช้จ่ายเนี่ย เมื่อได้บัตรนะครับ นี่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 เขาบอกว่า สามสิบ วันนะครับ หลังจากได้บัตรนะครับ ต้องมียอดสะสมนะครับ สามหมื่น บาทขึ้นไปเมื่อเราได้บัตรเนาะ เขาบอกว่านี่ สามสิบ วันนะครับ หลังจากอนุมัติเนี่ยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปรูดเลยนะครับ ถ้ายอดถึง สามหมื่น เมื่อไหร่ แล้วก็เลือกได้นะครับ ระหว่างอันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าเลือกทีละอย่างนะครับ ถ้าข้อมูลผิดทักมาได้นะครับ First Choice ว่าผมให้ข้อมูลผิดว่า เอ่อ อันเนี้ยผมเข้าใจว่าให้เลือกหนึ่งอย่างนะครับ ไม่ใช่ได้ทั้งหมดนะ ถ้าได้ทั้งหมดก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมแก้ข้อมูลให้นะครับ แต่ว่าผมเข้าใจว่าเลือกได้ทีละอย่างนะครับ ให้พิมพ์ เอ บี หนึ่ง เอ บี สอง เอ บี สาม เนี่ยเลือกเอานะครับ กระเป๋า สี่พันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ยอดอยู่ที่ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ อันนี้ First Choice ใบนี้นะครับ แล้วก็ถ้ายอดไม่ถึงเนี่ย หนึ่งหมื่น ถึง สองเก้าเก้าเก้า เนี่ย ได้กระเป๋าใบนี้นะครับ อ่ะ เพื่อนๆ เก็ตแล้วเนาะ เก็ตแล้วเนาะ ให้ฟังอีกทีก็คือ สี่หกเก้าศูนย์ นะครับ ยอด สามหมื่น บาท ทีนี้ไปดู First Choice เอ้ย ขออภัยครับ ทีนี้เราไปดู UOB กันบ้างนะฮะ UOB Lazada ผมเลือกใบนี้มานะครับ ผมชอบ Lazada นะครับ ใบนี้ เพื่อนๆ นี่มาดูข้อมูลกันนะครับ กระเป๋านะครับ ใบนี้นะครับ ใบนี้ นี่กระเป๋าใบนี้นะครับ มูลค่าเท่าไหร่ล่ะ มูลค่าไม่บอกนะครับ มันน่าจะ เก้าพัน กว่าบาท เพราะว่าเขารวมกับโค้ด Lazada อีก หนึ่งพัน บาทนะครับ รวมกันก็ หนึ่ หมื่นห้าร้อยเก้าสิบ จะเห็นได้ว่ากระเป๋าของ UOB เนี่ยแพงกว่านะครับ แพงกว่า แล้วยอดใช้จ่ายเท่าไหร่ ยอดอยู่นี่ครับ ขั้นต่ำ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ดูชัดๆ ขั้นต่ำ ห้าพัน บาท แล้วก็ระยะเวลาหลังจากได้บัตรคือ หกสิบ วันนะครับ ระยะเวลานานกว่า แล้วก็ขั้นต่ำถูกกว่า กระเป๋าแพงกว่านะครับ ระยะเวลาการสมัครถึง สามสิบเอ็ด มีนานะครับ อ่ะ เพื่อนๆตัดสินใจได้หรือยังว่าเอาใบไหน ถ้าเป็นผม ผมเลือก UOB Lazada ครับ เพราะว่า เอ่อ ได้เปรียบทุกทางเลยนะครับ มันดูคุ้มกว่านะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ข้อมูลบัตรเพื่อนๆสามารถหาอ่านได้ทั้งสองใบ เดี๋ยวผมแปะรายละเอียดให้นะครับ แล้วก็ลิงก์สมัครทั้งสองใบ ผมแปะให้เหมือนกัน แปะไว้ให้ที่ไหนครับ แปะไว้ให้ที่นี่เลยครับ ช่อง YouTube ของผมเองนะครับ เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เข้ามาดูคลิปผมได้เลยนะครับ นี่ผมแปะไว้ที่คำอธิบายแล้วก็ description นะครับ สามารถเข้ามากดสมัครบัตรเครดิตออนไลน์ได้เลยนะครับ หมวดอื่นๆก็มีนะครับ สินเชื่อนะครับ สินเชื่อบ้านออนไลน์นะครับ ประกันรถยนต์ออนไลน์ อุปกรณ์กีฬาออนไลน์นะครับ ซื้อมือถือ ไอ ที คอมพิวเตอร์ออนไลน์นะครับ แบรนด์อื่นๆเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada อีกเยอะแยะมากมายนะครับ สามารถเข้ามา support กันโดยการคลิกลิงก์ซื้อสินค้าเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ เพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อยากได้คอนเทนต์แนวไหนก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ โอเคครับ สวัสดี บ๊ายบายครับ